สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อิมแพค เมืองทองธานีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในงาน otop city สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังมีจัดนาทีทองพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสินค้านาทีทองนะครับ โหยคนกำลังเยอะทีเดียว เดี๋ยวไปดูว่ามีสินค้าอะไรกันบ้างนะครับ คนเยอะมากๆเลย ตอนนี้เขาก็เอาสินค้ามาลดกันใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ เป็นผ้า อันนี้เป็นลูกหยี กระเป๋าผ้า
ขนาดร้อยเดียวไปเลย
อันนี้จะเป็นลูกหยีปัตตานีนะครับ สองร้อยบาทเอง จากสองร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยบาท
อันนี้น้ำตาลบ๊วยแม่ โอเค ร้อยเดียวจ้า
กล้วย เหลือแปดสิบบาท
ไม่แข็งค่ะ
เก้าบาทเก้าบาทแล้ว
ใช่
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลย
คนเยอะมากเลยครับ มองไม่ค่อยเห็นสินค้าเท่าไหร่เลย คนเยอะจริงๆวันนี้ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของช่วงนาทีทองนะครับ ในงาน otop city สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะครับ ก็จะให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเข้าไม่ถึงสินค้าด้านในอะ เพราะคนเยอะจริงๆเลย สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งในสินค้านาทีทองบ้างแล้ว ก่อนที่เขาจะหมดเวลานะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แบบก่อนเข้าเลี้ยงได้ผ่านได้